รู้ไหมเธอสวยเนี่ยมันเป็นเพลงที่เขาจีบกัน เขาจีบกันตั้งนานแล้ว เป็นเพลงที่เขาจีบกันตั้งนานแล้วธนดลบอกเพลงนี้เขาชอบ น้องปายชอบ น้องนุกเขาก็เลยเอามาร้อง แล้วใดๆคือพอร้องเพลงนี้หน้าปายก็ลอยมา อืม จริง ขนาดน้องร้องอ่ะ น้องนุกร้องอ่ะ หน้าปายจะลอยมา <laughs> ด้วยเราชิปเขาตั้งแต่แรกอะเนาะ แต่ใดๆตัวเขาเองเขาก็ยังรู้สึกเลยว่าหน้าปายก็ลอยมา อืม มันเป็นเพลงจีบกันจ้า ตั้งแต่สมัยไหนแล้วที่เราได้ฟังอะเนาะ มันก็ไม่แปลกที่หน้าปายลอยมา ดูสิเขาร้องจีบกัน อีกคนบางคนถึงว่าอยู่ไม่เป็นสุขเขิน เพราะเหมือนรู้กันเองอะทุกคนนึกออกปะ คนมารู้กันน่ะ อืม แต่ด้วยพวกเราดูนาน พวกเราก็เลยจับ เอ่อ เดี๋ยวจะมาใช้คำว่าจับผิด <laughs> จับได้อ่ะ เออ ความที่เราดูนานเราก็อยู่กับเขามานานน่ะ เราก็พอดูออกเนาะ ว่าอะไรอะไรอะไร เออ แล้วมันอะไรล่ะนั่นแหละเพลงจีบกันจ้า
อ่าเป็นเพลงที่นุกเอาไว้จีบสาวนะเพลงเนี้ยจริงๆนุกไว้จีบสาวเพลงเนี้ยแล้วทีนี้ช่วงช่วงมาอยู่กับไปแล้วนุกไม่รู้แล้วเวลานุกแบบนางเหรียญน้ำปลายหรือนางแบบเสวนาพาที่กับมูในกรุงสิไปมันก็จะชอบบอกให้นุกร้องเพลงนี้แหละน้ำนองอ่อนจันทร์ขึ้นมาตลอดเลยแล้วแล้วนุกช่วงหลังๆมานุกร้องเพลงนี้นุกนุกนุกเอ่อรู้สึกว่านุกรู้สึกว่ามันหน้าปลายมันลอยเข้ามาในหัวไหมลองฟังดูนะ
อยู่เธอคือฉันส่วนตัวฉันแค่เพียงเงาเออมอบให้ใครอ่ะเขินจริงจัง
ไปมันก็จะชอบบอกให้นุกร้องเพลงนี้แหละน้ำนองอจันทร์ขึ้นมาตลอดเลย แล้วแล้วนุกช่วงหลังๆมานุกร้องเพลงนี้นุกนุกนุกเอ่อรู้สึกว่า นุกรู้สึกว่า มันหน้าปลายมันลอยเข้ามาในหัวไหม ลองฟังดูนะ น้ำนองอจันทร์ครับมอบให้กับคุณเหมือนเดิมนะ น้ำนองอจันทร์ครับมอบให้กับคุณเหมือนเดิมนะ ถ้าปายยังอยู่ก็ ฟังด้วยนะปายเพลงนี้ ที่เราเคยร้องอยู่บนเวทีด้วยกันตลอดเลย ช่วงสมัยทัวร์พูดมาแล้วก็คิดถึงมาก ไปอันขอมองให้จะเพ่งหน่อยวะอันขอมองให้จะเพ่งหน่อยวะ รู้ไหมจะสู้
จะบอกกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร รู้ไหมว่าฉัน
มันสิแหลกวะน่ะเฮ้ย
แอบเก็บไปนั้นไว้ในหัวใจ
ต่อตำ พูดหยาบ
ไปเป็นดอกไม้ของคุณข้างทา
หยาบ เขาเอินไปใช้ก็ไปหยาบ
ง เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้าไกล เอื้อมมือไขว่คว้าไม่ได้แค่เพียงมองให้เชื่อหัวใจได้เพียงเท่านี้ หลายหลายคราวอยากจะทักทายต้องคอยห้ามใจทุกที รู้ตัวดีว่าเราห่างกันแค่ไหน ได้เก็บออกมาฝันแค่นั้นก็สุขแล้วเรา ฉันรู้ดีว่าเธอคือฉัน
จริงๆอย่างที่นุกเคยพูดมานะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ตั้งแต่สมัยหน่อยๆเลยสมัยเป็นบาร์เป็นเพลงที่นุกเอาไปจีบสาวได้เพลงเนี้ยจริงๆนุกไปจีบสาวเพลงเนี้ยแล้วทีนี้ช่วงช่วงมาอยู่กับไปหรอนุกไม่รู้แล้วเวลานุกแบบ นางเหรียญน้ำปลายหรือนางแบบเสวนาปาที่กับมูในกรุงสิไปมันก็จะชอบบอกให้นุกร้องเพลงนี้แหละน้ำนองจันทร์ขึ้นมาตลอดเลย แล้วแล้วนุกช่วงหลังมานุกร้องเพลงนี้นุกนุกเอ่อรู้สึกว่านุกรู้สึกว่ามันหน้าปลายมันลอยเข้ามาในหัวไหมเพลงนี้ผมขอมอบให้กับ คุณปายก็แล้วกันนะ
รู้ไหมเธอสวยจะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ รู้ไหมว่าฉันแอบเก็บปลายนั้นไว้ในหัวใจ ไปเป็นดอกไม้ของคนข้างทาง
เพลงนี้นุกมากระจีบสาวได้เพลงนี้
รู้ไหมเธอสวยจะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ รู้ไหมเธอสวยจะมอง
น้ำลายมันจะเขาโคก
เออปนุก
กี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร รู้ไหมว่าฉัน
มันสิแหลกวะน่ะเฮ้ย
แอบเก็บไปนั้นไว้ในหัวใจ
ต่อตำ พูดหยาบ
ไปเป็นดอกไม้ของคุณข้างทาง
เขาเอินไปใช้ก็ไปหยาบ ดีนะ
รู้ไหมเธอสวย
ตบเลยตบเลย พอ
บอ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 ทีนี้ทีนี้ทีนี้ฟัง แป๊บนึง ทีนี้ฟังทีนี้ฟัง นะนะเก้า โมง เพลงใครมามันต้องต้องงงอยู่เลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคนสวย
ความมั่นใจในการทำตัวผมตัวนี้มาจากไหนเนี่ย